สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างเดินยาวๆ เดินต่อมาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะ เริ่มเลย สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เท่ากับสิบสาม เราก็ใส่สามนะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เราได้เลขบนนะคะ อ่าทานโทษ เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือสาม สี่ และห้า เลขที่ออกก็คือ สี่ หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สี่ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เราก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือเจ็ด แปด และเก้า เลขที่ออกก็คือแปด สี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดล่าง มานะคะ <coughs> สี่บวกเจ็ดเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกแปดเป็นสิบเก้า แล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ แล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือเก้า ศูนย์ และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ศูนย์ล่าง มานะคะ สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ เราก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง <coughs> เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือศูนย์ หนึ่ง และสอง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งล่าง มานะคะ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบหนึ่ง เราก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสอง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง และสาม เลขที่ออกก็คือหนึ่ง ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หนึ่งล่าง มานะคะ ห้าบวกหกเท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกห้าเท่ากับสิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะ หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขล่างนะคะก็คือหก เจ็ดและแปด เลขที่ออกก็คือเก้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เจ็ดล่าง มานะคะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกหกเป็นสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขล่างนะคะก็คือเจ็ด แปดและเก้าเลขที่ออกก็คือสาม เก้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่าง มานะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองแล้วก็ใส่สองนะคะ สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ เราได้เลขล่างนะคะก็คือสอง สามและสี่ เลขที่ออกก็คือเจ็ด สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสามล่าง มานะคะ แปดบวกสามเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกแปดเป็น สิบเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขล่างนะคะก็คือเก้า ศูนย์และหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง เก้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะมาทั้งสองตำแหน่งนะคะ มาทั้ง หลักหน่วยและหลักสิบ ต่อนะคะ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่แล้วก็ใส่สี่นะคะ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก เราได้เลขล่างนะคะก็คือสี่ ห้าและหก เลขที่ออกก็คือศูนย์ ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ห้าล่าง มานะคะ แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขล่างนะคะก็คือสาม สี่ และห้า เลขที่ออกก็คือ ห้า หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้าล่าง มานะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่ง เป็นสอง เราได้เลขล่างนะคะก็คือศูนย์ หนึ่ง และสอง เลขที่ออกก็คือหนึ่ง แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหนึ่งล่าง มานะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศหกสี่ เรามาทำไปด้วยกันนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่แล้วก็สี่สี่นะคะ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขล่างเดินดีเอ่อเลขล่างนะคะสูตรนี้นะคะชื่อสูตรว่าล่าง สูตรล่างเดินยาวๆนะคะเดินต่อเราได้ก็คือสี่ ห้าและหกเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สองตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่สิบหกพฤษภาคมพศหกสี่นี้สำหรับ สูตรนี้นะคะสูตรที่ผู้คำนวณนำมาลงนี้นะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะได้ลงไว้ให้นะคะเมื่อวันที่สองพฤษภานะคะที่ผ่านมา ชื่อสูตรนะคะ ล่างเดินยาวๆนะคะ ที่ให้ไว้นะคะสองพฤษภาก็คือ ศูนย์ หนึ่ง และสอง เข้ามาหนึ่ง แปดนะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อ ในวันที่สิบหกพฤษภานะคะและเลขที่ได้ก็คือ สี่ ห้า และหก เขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรนี้เขาเดินยาวขนาดไหนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เขาเดินมาแล้วนะคะ สิบสอง งวด งวดนี้วันที่ สิบหก พฤษภาจะเป็นงวดที่ สิบสาม เขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศหกสี่นี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมนะคะ อ่า อยากได้สูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาจดสูตรไปด้วยกันนะคะ ค่ะ นี่คือสูตรนะคะ สูตรของเรานะคะ เราจะใช้หน่วยบนนะคะ บวกด้วย สิบ หน้าครั้งที่สอง แล้วบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สอง เท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกหนึ่ง เท่ากับ x ตัวที่สอง แล้วบวกอีกหนึ่ง เท่ากับ x ตัวที่สาม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ดูตามเส้นสีแดงที่มาร์กไว้นะคะ ท่านผู้ใดที่ ไม่ไม่ค่อยชินกับลายมือนะคะ มาอ่านลายมือผู้คำนวณไม่ค่อยออก นี่คือหน่วยบนเลขสองนะคะ และสิบหน้าครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่ง ร้อยหลังครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่ง เป็นที่มาของสอง หนึ่ง หนึ่ง นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะ จะแคปหน้าจอได้ก็แคปหน้าจอนะคะ เวลาท่านมีเวลาว่างนะคะ ก็จะได้นั่งทำดูว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องนะคะ ตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ นะคะ ค่ะ และผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศหกสี่ นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ